โอเคครับ วันนี้เราก็จะมารอเดินทางกันไปที่ อำเภอพังโคนนะครับ ไปกันที่เขื่อนน้ำอูนนะครับ รอบนี้ปกติจะไป ที่ห้วยโทงนะครับ รอบนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ นี่อันนี้เราจะมารอกันก่อนนะครับ จะเป็น CBR 150 นะครับ ของน้องมิก แล้วก็ Raider 150 ของผมนะครับ นี่แล้วก็ไม่ได้เจอกันนานครับ เป็นรถ M Slash ของพี่หนึ่งนะครับ อันนี้ โอเค อีกสักพักจะเดินทางกันแล้วนะครับ โอ้โห รถโกงครับ รถโกง
เดิมๆครับเดิมๆเออปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวเขาเห็น
โกงตรงไหนเดิม
พกมาเป็นถังเลยอะใส่กระเป๋ามาด้วยรถเบล มาแปลกนะเอา Exciter ไปรอบนี้ นึกว่าจะเอามาสด้ามา เออ ถ้าเอามาสด้ามาไปด้วย
รู้ว่าเอามาด้าไปเอามาด้า
นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ R15 เอ้ย R 260ครับ แล้วก็ Exciter 200 Forza 350ครับ ของฟิล์มนะครับ แล้วก็ของน้องเกมนะครับ อันนี้ก็เป็น MT 09 แอดอวยบึงการนะครับอันนี้ โอเค พร้อมออกเดินทางแล้วครับ ไปแล้วครับ ข้างหน้านี่เขาแบบจวดมาก ก็เลยเราแบ่งทีมกันนะครับ ก็ทางมานอนก็ขี่กันประมาณ 80-90 นะครับ เพราะรถพี่หนึ่งเริ่มจะไม่ค่อยสมบูรณ์ละตัวเครื่องใช้มาสักพักเหมือนรถผมนะ อันนี้ก็โอเวอร์ฮอนไป2รอบแล้ว เดินทางไกลบ่อยนะครับคันนี้ เหมือนพระธาตุพนมมากเลยครับดู เราไปเรื่อยๆนะครับ เพราะจุดหมายก็เดียวกันนะครับเขื่อนน้ำอูน ชุบชุบ ถึงแล้วครับอำเภอพังโคนที่เหลือก็ต้องเดินทางเข้าไปที่เขื่อนอีกนะครับประมาณ น่าจะ14 โลได้นะ เหลือ2 คันข้างหลัง <laughs> โอ้โห ตอนกลางคืนอย่างสวย หืม
เอาไม้แซงเพื่อนออกมาไม่ใช่เหรอตอนไฟแดงอ่ะ
อะไรครับเนี่ย โอ้ขิงเฉย
คันไหนวิ่งเกิน120พี่ปรับคันละ500
โอ้พี่คนแรกเลย นี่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 ตัวเปิด <laughs> อุ้ย กลางคืนสวยจริง เออสวยกว่าตอนกลางวันอีก สวยสวย อู้ไม่กล้าถ่ายข้างในเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เพลง <laughs>
เอาไหมแซงเพื่อนออกมาไม่ใช่เหรอตอนไฟแดงอ่ะ
อะไรครับเนี่ย โอ้ขิงเฉย
คันไหนวิ่งเกิน120พี่ปรับคันละ500เลย
โอ้ดูครับผมบอกเลยว่าตอนกลางคืนนี่สวยงามมากเลยนะครับดูอันนี้ก็แสงไฟที่กระทบกับน้ำนะครับ โอ้โหเดี๋ยวแฟง
เบิ้งออกทั้งหัวก่อนเบิ้งออกก่อน
เฮ้ยแฟงไม่เกิน30โลแฟงใช่อุ้ยตาโห อย่างสวย ยี่เก้ สวยสวยสวย บรรยากาศได้นะ ตาระวังหงายท้องมันลื่นนั่นน่ะ ลื่นอยู่นั่นน่ะ
เล่นน้ำงี้
โว้ย มันน้ำเขาเอานั้นใส่ไหมเนี่ยไอ้ผงอะไรนะเบลผงเขียวๆอ่ะ สีน้ำเนาะอู้สวยอ่ะแล้วดูครับเขาวาดรูปแบบ เป็นพระเนาะพี่เนาะพระพุทธรูปเมืองเก่าอะไรเงี้ย โอ้โหโซนนี้สวยจริง โอ้สวยมากครับบอกเลย มากลางคืนนี้ผมว่าสวยกว่าตอนกลางวันเยอะเลยนะครับ โห15 Pro Max อ่ะไม่คุยด้วยหรอกไปละ สวยสวย โอ้มันเหมาะกับการนั่งชิลมากเลยนะ สวยจริง พากันนั่งเฮ็ดหยังบ่ฮู้นี่ครับเบิ่งดู โอเคครับมาแวะนั่งชิวๆกันนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศดีมาก สวยสวยกลางคืนสวย น้องต้าชวนครับอันนี้ที่จริงจะไปเขื่อนน้ำมูลกันแต่ว่ารถน้องเบลเสียก่อน ก็เลยได้วนนะครับพอดีกลางคืนเราก็มาพันนาบุรีนะครับ มันก็ห่างจากตรงที่เอารถไปฝากมา10 กว่าโลนะครับ
ไปมา ไอ้เสียสะท้อนก็เป็นที่สุดกลับมาเย็นเลย
ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวยสวยสวยกลางคืน